สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้วขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศนะคะ ของจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เขามีประกาศนะคะ เตือนประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พายุระดับสอง Depression นะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เมื่อเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกาวันนี้นะคะ ในวันที่ สิบห้า กันยายน หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับสอง Depression แล้วนะคะ โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสองจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตะวันออกนะคะ มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้มีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่งทะเลเวียดนามตอนกลางนะคะ แล้วจะเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ ในช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะคะ และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก กับมีลมแรงบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ โดยเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะคะ หลังจากนั้นภาคเหนือและภาคอื่นๆ จะมีผลกระทบในระยะต่อไป ขอให้ประชาชนที่อาศัยพื้นที่เสี่ยงในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังนะคะในการเดินเรือและงดการเดินเรือในช่วงเวลาที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ประกาศณวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบหก กันยานะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลาประมาณ ห้านาฬิกานะคะค่ะ แล้วเรามาฟังจากกองอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือด่วนมาแล้วนะคะ เส้นทางพายุ Depression เก้าสิบ ดับเบิลยู ซึ่งคาดว่าอีกประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นพายุ
โซนร้อนโนอึล
เส้นทางมุ่งหน้าสู่เวียดนามตอนกลาง เข้าสู่สปปลาว ตอนล่างนะคะ จุดศูนย์กลางมุ่งหน้านครพนม มุกดาหาร รัศมีของพายุกินบริเวณกว้างนะคะ ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือน่าจะโดนเต็มๆค่ะ ประมาณวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า ประเทศไทยน่าจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้นะคะ ที่ต่ำที่ลุ่ม ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ ลมกระโชกที่คาดการไว้นะคะ ให้ติดตามวันต่อวันนะคะ เพราะกระแสลมไม่แน่นอน พายุลูกนี้มีความรุนแรงมากติดตามได้อย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะช่วงนี้จะเข้าประเทศไทยช่วงแรก และยังเป็นพายุโซนร้อนอยู่ ซึ่งลมกระโชกค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะ เส้นทางยังคงน่าติดตามวันต่อวัน เพราะมีการปรับเปลี่ยนตามสภาพอากาศที่เกิดขึ้นจริง อาจจะปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยก่อนขึ้นฝั่งนะคะ ภาพกราฟิกจากกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นอัปเดตล่าสุดวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้ วันที่ สิบห้า นะคะ กันยายน หกสาม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุ depression กำลังเคลื่อนลงสู่ประเทศจีนใต้ตอนกลางนะคะ วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ คาดว่าจะทวีแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนต่อไปนะคะ และจะได้ชื่อว่าโนอึลหมายความคือเรือนแสง ท้องฟ้าสีแดง เป็นชื่อที่สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนเกาหลีนะคะโดยในช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ จะเคลื่อนตัวเข้าบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ผ่านประเทศลาว และเข้าสู่ภาคอีสานของประเทศไทย ต้องติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด คาดว่าจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ และนี่นะคะเป็นการเตือนภัยจากเส้นทางการเดินของพายุ depression หรือพายุโซนร้อนโนอึลนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ การพยากรณ์อากาศขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ